เอาละครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อเนาะคู่เงินปอนด์นะครับ กับเงิน ยู เอส ดี เนาะ พอดีช่วง น่าจะมาสักหัวค่ำนะครับ ผมเปิดออเดอร์บริเวณนี้เนาะพอดีติดธุระด้วยนะครับ ก็เลยใช้วิธีการพิมพ์ว่าผมจะเข้าออเดอร์บริเวณไหนยังไงนะครับ ก็เข้าออเดอร์เมื่อราคาหลุด low บริเวณนี้นะครับ ที่เลเวลหนึ่งร้อยเนาะเข้าปุ๊บราคาก็กระชาก sideway อยู่พักหนึ่งก่อนทิ้งทิ้งตัวลงมานะครับโดน ที พี บริเวณนี้นะครับ มาดูจังหวะในการเข้าทำกำไรก่อนว่าผมพิจารณาไงนะครับ ดู time frame ใหญ่กันเนาะ ผมดู time frame ใหญ่ ที่ time frame time frame week นะครับ เอ้ย time frame month นะครับ คือ เป็นการเล่นเก็งกำไรระยะสั้นก็จริงนะครับ แต่ผม จะค่อนข้างตระหนักถึงความปลอดภัยเนาะ ของของเทรนนะครับ ต้องค่อนข้าง follow ตามเทรนแล้วก็ต้องดูว่า time frame ใหญ่ที่เราพูดถึงเนี่ย มัน มันไปชนแนวรับแนวต้านบริเวณไหนหรือเปล่า นะครับอ่ะมาดู time frame month ก่อน อ่ะ time frame month เราเห็นเป็นแบบนี้ นะครับ เห็นว่าราคาเคยทิ้งตัวลงมาแล้วช่วงนี้ก็เป็น sideway นะครับ สิ่งที่เราเห็นเลยคือ เนี่ยครับ เราเห็นราคาขึ้นไปทดสอบบริเวณที่เส้น อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อยวันเห็นไหมบริเวณนี้ เออ แล้วมันไม่ผ่านนะ ถ้าเกิดเราลองกาง Fibo นะครับ จากบนลงล่างนะ หรือล่างขึ้นบนก็ได้ เนี่ยครับ ถ้าเกิดผมจากกางจากล่าง ล่างขึ้นบนนะครับ แสดงว่าเป้าหมายหาหาเป้าหมายขาลงเนาะ มันก็ไปติดตรงเลเวล หกสิบเอ็ดจุดแปด เป๊ะเลยเห็นไหม ซึ่งตรงกับ Fibo หนึ่งร้อย นะครับ แต่ถ้าเกิดผมกลับ Fibo อ่ะ หกสิบเอ็ดจุดแปด ต้องเป็นอะไรครับ เป็น สามสิบแปดจุดสอง เหมือนกัน กางขึ้นก็ได้นะครับ นี่เห็นไหม สามสิบแปดจุดสอง โอเค time frame week เห็นว่าราคาชนนะครับ ชนแนวต้าน ที่เส้น อี เอ็ม เอ แล้วก็ชนของระดับเลเวลของ Fibo เนาะ ดูอ่า time frame week week ต่อนะครับตะกี้ time frame month เนาะ อ่า time frame week เห็นอะไร time frame week จริงๆนะ ถ้าเกิดดูวิดีโอก่อนตอนแรกนะครับ ตอนนี้มันเป็นลูกศรสำหรับเข้าออเดอร์เนาะ ถ้าเกิดเราดูจริงๆ เราจะเห็นเส้นราคาเนี่ยกระโดดห่างจากเส้น อี เอ็ม เอ ห้าวัน มันจะเป็นเหมือนลักษณะแบบนี้ นั่นหมายความว่าโอกาสที่จะลงมาทดสอบเส้น อี เอ็ม เอ ห้าวันมีไง ตอนแรกมันยังไม่ลงมาทดสอบ มันจะประมาณปิ่มๆอย่างเงี้ย ถ้าเกิดดูราคาตรงนี้นะ พอดีลูกศรมันตรงนี้มันบังนะครับ ไม่เห็น เออ time frame week เห็นอย่างเงี้ยแล้วว่าราคาควรจะลงมาทดสอบ อี เอ็ม เอ ห้าวัน time frame day เราเห็นอะไรอะ time frame day time frame day ก็เห็นราคามันมันเหลื่อมล้ำของเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ด วันเนาะตอนแรกเนาะนะครับ พร้อมกับยังไงครับ เกิดภาวะเคลียร์บนเพื่อดีดตัวลงล่าง ผมใช้ดินสอเขียนด้วยเนาะตอนแรก ถ้าอ่านลักษณะของคลื่น Elliott Wave เวนเนี้ยนะครับ อ่า ตรงนี้ก็เลยเป็นลักษณะของคลื่นที่หนึ่งใช่ไหมครับ อันนี้คลื่นที่หนึ่งคลื่นที่สองนะ อันนี้เป็นลักษณะของคลื่นที่สามถูกไหมครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะของคลื่นที่สี่คลื่นที่สี่ตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะเหมือน เหมือนเหมือน sideway นะครับเนาะถ้าเราดูก็เป็นน่าจะเป็นลักษณะเหมือน high ยกลง low ยกลงแล้วบีบตัวเข้านะครับ เป็นลักษณะเหมือนเหมือนเหมือน rising wedge หรือเปล่า falling wedge นะครับเออเหมือน falling wedge นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นลักษณะของคลื่นที่ห้านะครับ Elliott Wave คลื่นที่ห้าวัดเป้าหมายนะ ตรงนี้เกิดภาวะเคลียร์ เกิด divergence นะครับ ดู เอ็ม เอ ซี ดี ที่เกิดไหม เอ็ม เอ ซี ดี ยืนยันไหมเป็น wave ที่ห้าเออ เอ็ม เอ ซี ดี ยืนยันเป็นเป็น wave ที่ห้าราคาควรจะลงมา test ตรงเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ด วัน สี่ชั่วโมง ดูซิสี่ชั่วโมงเกิดอะไร สี่ชั่วโมงผมก็เห็นราคามันหลุดประมาณเนี้ยเส้น อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อย วันนะครับตรงนี้มันขึ้นที่ห้าเนาะผมก็ไปที่ time frame สิบห้านาทีเลยนะตอนแรกสิบห้านาทีอ่าสิบห้านาทีนะครับสิบห้านาทีผมก็เห็นแล้วว่าอ๋อลักษณะของราคามันมันทิ้งตัวบริเวณเนี้ยมา เคยทิ้งมาอย่างนี้แล้วก็เป็น sideway แบบนี้ แล้วก็ทิ้งมาอีกรอบหนึ่งถ้าเกิดดูจากลักษณะของ เอ็ม เอ ซี ดี ในการอ่านคลื่นเนาะอ่านคลื่น ก็ยังมองว่าบริเวณนี้น่าจะเป็น impulse ของคลื่นที่สามอยู่นะครับ อันนี้อาจจะเป็นลักษณะของคลื่นที่หนึ่งคลื่นที่สองคลื่นที่สามนะครับคลื่นที่สี่นะขึ้นไปพักอ่าผมก็เลยกาง Fibo บริเวณนี้ จริงๆกางบริเวณไหน เป็นนี้หรือเปล่าบริเวณนี้อ่าบริเวณนี้ ใช่ไหมผมดูห้าทีเนาะว่าผมกางไหน อ่าผมกางตรงนี้ผมจำได้ผมกางตรงนี้ นะครับกางตรงนี้แล้วผมมีกรณีถ้าเกิดดูในลักษณะ time frame ห้าที่จะเห็นเป็นลักษณะของภูเขาสูงๆใน เอ็ม เอ ซี ดี เป็นลักษณะของ Impulse นะครับคลื่นที่สามนั่นแสดงว่าต้องมี New Low ของคลื่นที่ห้าลงไปนะครับ แต่ลักษณะของ time frame สิบห้านาทีเนี่ยเออตัวนี้ขึ้นไปพัก ผมมองว่าน่าจะมี New Low ต่อนะน่าจะทำ Impulse ของคลื่นที่ห้า นะครับ ผมเปิดลักษณะของ time frame ห้านาทีห้านาทีผม บอกนี้บอกว่าถ้าเกิดผมจะเปิด sell เมื่อราคาขึ้นไปทดสอบบริเวณเส้นอ่า เจ็ดสิบแปดจุดหก เห็นไหมครับ ขึ้นมาทดสอบ เจ็ดสิบแปดจุดหก พร้อมเกิดภาวะเคลียร์ราคาขึ้นไปทดสอบ นะครับแต่ปรากฏว่ามีเงื่อนไขหนึ่งที่ผมบอกคือ นะครับหรือเห็นไหมครับหรืออีกกรณีหนึ่งถ้าราคาหลุด low เดิมผมจะ follow sell นะครับ ปรากฏว่าตรงนี้ราคาหลุด low เดิมเห็นไหมครับเป็นแท่งหลุดลงมาผมก็เลยเปิด sell บริเวณนี้ แล้วก็มา ที พี บริเวณนี้ เห็นเนาะ นะครับนี่คือเหตุเหตุผลในการเข้าทำกำไรนะครับของคู่เงินนี้เนาะ พอดีไม่ ช่วงนี้ไม่ได้ดูกราฟนะครับไม่ได้วิเคราะห์ ค่าเงินกับทองคำเนาะเอออันนี้น่าจะเป็นรู้สึกคลิปแรกของ week นี้เลยด้วยซ้ำที่เข้าทำจังหวะเข้าเข้าทำกำไรนะครับ ยังไงผมมีจังหวะเข้าทำกำไรแล้วเดี๋ยวอัดวิดีโอทุกครั้งนะครับสำหรับเป็น case study สำหรับพี่ๆนักลงทุนนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ